สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 83 โรงเรียน ในการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ได้รับอนุมัติจากสบคทั้ง 2 จังหวัด ให้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ 70 โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ 84.34 ที่เหลือยังเป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสานอื่นๆจำนวน 13 โรงเรียน เราก็มีภาพบรรยากาศของความพร้อมของแต่ละโรงเรียนนะครับ เพื่อนำเสนอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม และสร้างความมั่นใจให้กับลูกๆนักเรียน และผู้ปกครองของแต่ละโรงเรียน ขอเชิญรับชมได้เลยครับ เพื่อให้ลูกๆนักเรียนทุกคนมีความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง มีความสุขในการได้กลับมาเรียนในสถานศึกษาตามปกติอีกครั้ง และผู้ปกครองมีความมั่นใจในการบริหารจัดการของแต่ละสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ได้สื่อสารไปยังสถานศึกษาทุกแห่ง ให้ปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มอย่างเข้มงวด และให้มีความยืดหยุ่นในการจัดการเรียนการสอน โดย 6 มาตรการหลักที่เรามุ่งเน้นให้สถานศึกษาจะต้องจัดให้นักเรียนทุกคนดำเนินการตามมาตรการให้เกิดขึ้น แบบเป็นธรรมชาติในวิถีชีวิตอย่างเป็นอัตโนมัติ เช่น เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ คัดกรองวัดไข้ ลดการแออัด และก็ทำความสะอาดเป็นประจำ 6 มาตรการเสริมก็คือมุ่งให้ลูกนักเรียนของเราได้ดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลนะครับ ได้ดูแลตนเอง เช่นการใช้ช้อนส่วนตัวในการรับประทานอาหารนะครับ โรงเรียนก็จะจัดอาหารแบบปรุงสุกใหม่ๆให้นักเรียนได้รับประทาน มีการลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียนนะครับ มีการสำรวจตรวจสอบและกักตัวเอง ถ้ามีความผิดปกตินะครับ ก็ให้แจ้งคณะครูที่รับผิดชอบ 7 มาตรการเข้มของสถานศึกษาที่จะดำเนินการให้เกิดขึ้นนะครับในประเด็นที่ 1 ก็คือสถานศึกษาต้องประเมินความพร้อมเปิดเรียนผ่าน TSC Plus นะครับ และก็รายงานผลการประเมินนะครับ ให้ผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเสนอมายังสบคจังหวัดนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือเน้นการทำกิจกรรมในรูปแบบ small bubble นะครับ ก็คือจัดให้นักเรียนเว้นระยะห่างในห้องเรียนนะครับ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มนะครับ อันที่ 3 ก็คือจัดระบบการบริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล และหลักโภชนาการ และก็ มีการ จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามมาตรฐาน เช่นการระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาด คุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคและการจัดภาชนะ จัดให้มี School Isolation นะครับ มีแผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัดนะครับ และก็ควบคุมดูแล เส้นทางการเดินทางเข้าออก เข้าและออกสถานศึกษา ทั้งในกรณีรถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล และก็พาหนะโดยสารสาธารณะ นะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือจัดให้มี School Pass นะครับสำหรับนักเรียนและครู บุคลากรทางการศึกษานะครับ ส่วนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วง 1 ถึง 2 สัปดาห์แรกนะครับ เราได้สื่อสารให้ทุกโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านเลขาธิการกพฐท่านดร.อำพรพินสานะครับ เพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นในการจัดการเรียนการสอน มุ่งให้ลูกๆนักเรียนของเราได้เล่นได้เรียนกับเพื่อนๆอย่างมีความสุข ได้รับการดูแลจากครูด้วยความรักและความอบอุ่น มีความมั่นใจในการมาเรียนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ที่ได้นำเรียนมานี้นะครับ เพื่อให้ลูกๆนักเรียนทุกคนมีความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง มีความสุขในการได้กลับมาเรียนในสถานศึกษาตามปกติอีกครั้ง
The world is full of surprises, but there's always a happy tomorrow. Like the colors of a rainbow, we will shine.
ค่ะ หนูก็ดีใจนะคะที่จะได้มาเรียนในเทอมที่2นะคะ
คุณครูและนักเรียนได้รับวัคซีนได้ครบทุกคนค่ะ
ผมจึงมีความมั่นใจในการเปิดเรียนครั้งนี้ครับ